กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเออเล่นเล่นกับในช่วงต่อสู้กับเพชรครับวันนี้ได้ตัวใหม่มาครับ คือ Monkey King ครับ Monkey King ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมหาคนเพชรเดี๋ยวเอาเพชร มามามา ก็เนี่ยครับคือคุณเพชรนะครับ คือเดี๋ยวแต่เขาพูดขัดจังหวะผมก็ต้องเอาไมค์เขาออกไปก่อน เอามาหนึ่งสองสาม เพลงนกหวีดนะครับ สาม มีการตกกันเล็กน้อย ผมก็ใช้พลังไม่ค่อยเป็นอะ จะชวนอะไรตอนนี้อัดคลิปอยู่ก็ ไม่ใช่เพื่อนผมหรอกครับก็ไม่รู้ใครว่าจะชวนทำไมวะมาเตะชวนเตะบอลนะ ไม่ใช่เพื่อนหรอก มันจะตายแล้วเอาคืนแล้ว ก็ผมไม่ได้บอกแล้วในคลิปไม่มีการอ่อนนะครับ ก็คลิปแรกที่บอกว่าอ่อนคือเขาอ่อนให้จริงๆครับเขาเห็นผมจะตายแล้วเขาอ่อนให้ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดไมค์คุณเพชรก่อนนะครับ ผลได้ออกมาแล้วนะครับว่า ผมกับคุณเพชรใครจะชนะนะครับ ซึ่ง part นี้ผมก็แพ้อีกแล้ว ขนาดคุณเพชรเขาบอกว่าเล่นไม่เป็นแล้วนะครับเขายังแบบชนะผมได้ครับ ครับเดี๋ยวคุณเพชรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรครับ
ก็ไม่ต้องถามว่าว่าอยู่ในการอะไรครับ ก็มาอัด คราวที่แล้ว part ผมบอกว่าจะอัด จะอัด map ซอมบี้หรือว่า map ดวลเดือด ที่ผมบอกไปครับทำไมไม่อัดอ่ะพี่เพื่อนแต่แต่ตอนนี้ครับผมอยากอัดอยากอัด part อยากอัด อยากอัดคลิปเขาเรียกว่าอะไรวะอยากอัดคลิปมากเลยใช่ไหมครับคุณเพชรใช่ปะ
ครับผม
ก็เลยก็มาอัดกัน part ครับคือ น่าจะเป็น part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาถามคุณเพชรกันนะครับ คุณเพชรครับคุณมีวิธียังไงบ้างครับ คุณมีวิธี
วิธีอะไรครับ
วิธีการทำให้ชนะครับ คุณมีวิธียังไงบ้างครับ
ก็ใช้เทคนิคเล็กน้อยครับ เวลาเขาใช้ท่าไม้ตายมาผมก็กดตัว คิว ครับ มันจะปัดออกไปครับทำให้ไม่โดนท่าไม้ตายครับ เป็นแค่บางส่วนนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็ อันนี้มาแปลกเลยครับ มาเพลงนกหวีดนะครับ ก็ครับคุณอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยนายเมื่อไหร่จะได้ดูคลิปเอ้ยทุย เมื่อไหร่จะได้ดู part สาม part สี่ อ่ะ ก็ดูครับเพิ่งทำเสร็จเนี่ยอัพโหลดอยู่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่นี่มันนกหวีด เนี่ยก็อัพโหลดอยู่เนี่ยคงใช้เวลานานมากเลยครับ จากสองคลิปได้แปดเปอร์เซ็นต์เองครับ ก็โอ้โห
คงจะนานมากเลยครับ
คงจะนานมากเพิ่งได้แปดเปอร์เซ็นต์เองครับ คงอีกแค่สองวันเพิ่งน่าจะได้ดูมั้งครับ คือนี่คือ channel แรกของผมเลยครับ
ก็ไม่ใช่ channel ที่สองครับ
คือ เราใช้ตัว Monkey King มาสู้กันนะครับ คือตัวนี้ ทุยไม่ใช่
ฮะมันใช่ตัวนั้นแหละครับ
นี่ครับทุยไม่ใช่อีก ตัวนี้ครับ Monkey King
ตัวนี้ครับมี Monkey King ครับโยนระเบิดได้ด้วย แล้วก็ยิงได้ด้วย มังกี้ประเทศไหนครับ
แต่ผมชอบ skill นี้มากเลย
ของคนใต้ แต่ผมชอบ skill นี้นะมากเลย แล้วผมก็ชอบโยนระเบิดเล่นด้วย
แต่ผมชอบ skill นี้มากเลย แปะ
ไม่โดนหรอกครับ แต่ผมชอบ skill นี้มากอ่า อันนี้ก็ยังไม่หยุดอีก
แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกัน
แต่
part หน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe
ผมก็ชอบ แล้วผมก็แล้วผมก็ชอบ skill นี้มากเลยครับ
แล้วกดแชร์มากเลย ไม่ชอบก็กด delete ทุย ไม่ชอบก็กดไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะคุณเพชร
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดีดี เขาเรียกว่าอะไรดีดีดีอะไรวะ
เอาไว้ ดีหลายๆเท่า
ดีได้หลายเท่าดูทุย ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วกด
ผมชอบท่าไม้ตายมากอันนี้มากเลยครับ ผมจะได้ฆ่าเขาเลย
แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอัดเฉยๆ ไม่ชอบก็กดอะไรนะ
มานี่ก่อน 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 มานี่ก่อน
ไม่ชอบแล้วก็กดอะไรนะเพชร
ไม่ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดครับ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับ แต่ขอให้เพื่อนๆชอบด้วยนะครับ และผมอยากจะบอกคำหนึ่งครับคำคำที่ผมชอบมากคือ
ตอนจบคลิป
เวลาเพื่อนๆยิ้มผมไม่ผมโคตรหำเหี่ยวเลยทุย
เว้นเฮียเลย
เวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคผมโคตรผมมีความสุขมาก ทุยนั่นมันเรียนแบบพี่บีแล้วทุย
มึงก็รีบเล่นมึงก็รีบเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็คำของผม คำก็คือ ขอให้เพื่อนๆเล่น
คำที่เป็นคำ
ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมสนุกสนุกนะครับ
โนครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด subscribe subscribe เนี่ยผมขอกด กดให้ผมหน่อยเถอะ ขอร้องสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
สับ สับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอามีดเอามีดมาสับตะไคร่นะครับ
คุณนะ คุณเพชรครับ บอกบอกเลยครับว่าบ๊ายบาย
ครับ เสียเกมเซสเดย์เจอปืนครับ
เฮ้ยเอาดีๆครับ
บ๊ายบายครับ
เออครับ เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าเราจะมาอัดซอมบี้กันดีกว่า
แล้วก็จะพูดเอเกนเซสเดย์เจอปืนนะครับ
เฮ้ย ให้ ให้ ให้เลือกดีกว่าครับ ให้เลือกระหว่างโหมดดวลเดือดกับโหมดซอมบี้จะเอาโหมดไหนดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนคุณเพชรบอกบ๊ายบายอีกทีดิ
บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
ครับ